ฝึกกรรมฐานนะไม่ใช่ยากอะไร มันก็ฝึกตาม เวลาที่เราว่าง ก็คือกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนอะไรเนี่ยทำให้เกิดความเคยชิน เวลาเรากินข้าวแล้วก็แผ่แล้วก็สวดเนี่ย เวลาอาบน้ำเราก็สวดเวลานอนเราก็สวดให้หลับเวลาเราขับรถเดินทางไหนเราก็สวดแล้วก็แผ่เนี่ย เขาทำกันอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไปรอมา <laughs> จะไปสวดมนต์ฝึกกรรมฐานต้องไปวัด ไม่ใช่นะทำเลยท่านบอก เพราะเราไม่รู้เราจะออกจากร่างเมื่อไหร่เราจะตายเมื่อไหร่ แต่ทีนี้เราทำแบบที่หลวงพ่อหลวงปู่ท่านสอนเนี่ย ในอนาคตเนี่ยเราไปไหนเราจะบันทึกบุญ มันบันทึกทางตาหูจมูกลิ้นกายมันจะห่างจากอารมณ์ไม่ดี มันจะไม่รับ เวลาไปไหนขับรถไปหรือนั่งรถก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปไง
ครับ
มันทำได้ตลอดเวลาไง
ตลอดเวลา
นอนเราก็สวดให้หลับ ตื่นนอนเราก็สวด ตื่นขึ้นเราก็ สวดแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็นั่งพับเพียบนั่งคุกเข่า ถวายชีวิตเราก็กราบ
ครับ
ไปนอนที่ไหนเราก็กราบอย่างนั้นนะ
เอาว่าเราอยากได้บุญตอนไหนเราก็บันทึกบุญตอนนั้น
ถูกเลย
ทุกเวลา
เราสวดทุกครั้ง
ฮะ
มันก็ห่างจากความรู้สึกทางโลกทุกครั้งแหละ
อืม
มันจะไม่วุ่นวายทางโลก
ครับ
เรื่องวุ่นวายมันจะตัดมันไม่เอา
พอเลิกคิดแบบเมื่อก่อนได้แล้วว่าอยากได้บุญต้องไปทำบุญที่วัด
เฮ้ย
ไปปฏิบัติธรรมฮะ
บุญอยู่ที่ตัวเอง ไม่ใช่อยู่ที่วัด
ได้ทุกลมหายใจเข้าออก
โอ้โห ตายแล้วทำไม่ได้
เป็นเทวดาก็ทำบุญไม่ได้เลย
มันมาทำกับมนุษย์ มาโมทนากับมนุษย์มันทำไม่ได้แล้วมันกอกลับแล้วทุก ง่ายๆแล้วไม่ยากหรอกพูดถึงในยุคนี้ต้องสวดนะเพราะว่า เราไม่รู้เราไปไหนจะปลอดภัยไหม ยุคนี้มันไม่ปลอดภัยฮะ มนุษย์ห่างจาก ฝึกกรรมฐานมากขึ้นนะ
ครับ
มนุษย์ในประเทศไทยมีกี่ล้านคน 7-80
ครับ
เข้าวัดสักกี่ล้านเอา นอกนั้นมัวกังวลแต่ วัตถุ
ครับ
เสวัตถุแข่งขันกับวัตถุ ใช่ไหม ผลประโยชน์ล้วนๆเลย <laughs> ชีวิตวนเวียนอยู่กับวัตถุไง <laughs> แล้วมันตายแล้วไปไหน ก็ไปที่วัตถุที่โดยตัวเองสะสมนั่นแหละเอาไปไม่ได้หรอกจะไปหวงอีกแล้ว <laughs> เกิดความเคยชิน
ครับ อย่างถ้าเราไม่มีลูกเนี่ยครับหลวงตา พอตายไปแล้ว ไม่มีคนทำบุญให้เราเนี่ยเราจะไปอยู่ภูมิไหนฮะ
ทำไมเรา ไม่มีอะไรดีแล้วก็ทำให้ตัวเองดิ ก็สวดมนต์ภาวนาเนี่ยฝึกตอนมีชีวิตอยู่นี่แหละ
ครับ เรามีชีวิตอยู่ก็ทำให้ตัวเองไม่ต้องรอตายแล้วให้คนอื่นมาทำให้นะฮะ
โอ้ มีลูกในยุคนี้มันจะทำให้เราหรือ
ยังต้องลำบากคนอยู่อีกนะฮะ
มันไม่ทำให้เราหรอกลูกอ่ะสังเกตดูดิ
ครับ อืม
เผลอๆมันด่าอีก ไม่หาสมบัติไม่ให้มันอีก
ครับ
เอาจริงๆเด็กในยุคนี้ มีน้อยที่จะดีอ่ะ
เพราะถ้าเราทำบุญไว้บนโลกนี้มากพอเนี่ยเราก็ไปอยู่ที่ภูมิที่โอ้โหเป็นอยู่ในสวรรค์อยู่ชั้นพรหม
เราเกิดมาในโลกเราปลอดภัยไหม
ครับ
คนที่มีบุญคือคนที่ทำบุญไม่ในโลก
อืม
คนที่เป็นใหญ่
ครับ
เกิดมาเป็นใหญ่ คนที่ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเจริญปัญญานั่นแหละ พวกนี้เป็นใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละ รวยมั่ง เป็นใหญ่ด้วย พอเป็นใหญ่ก็เริ่มสร้างบารมียิ่งใหญ่หนักเข้าไปอีก
ครับ
ใหญ่จากหมู่บ้านใหญ่จากตำบลอำเภอใหญ่ไปจังหวัดใหญ่ไปประเทศใหญ่ไปโลกนน
อืม
ใหญ่ไปสามโลกนนไล่ไปเรื่อยไง
ครับ
ไม่ใช่ใหญ่ชาติเดียวชาติหน้าก็ <laughs> ไม่รู้ไปไหนลงข้างล่างก็ไม่ใช่
เพราะคนที่เคยเป็นใหญ่มาแล้วหลายภพชาติเนี่ยครับหลวงตามันก็มีสิ่งที่เอื้อต่อการเวียนว่ายตายเกิดเพื่อกลับมาเกิดและเป็นประโยชน์เป็นใหญ่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เวลาทำไม่ดีลงหนักนะ
อ๋อ
ถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดี
ครับ
เกิดติด มีเยอะในประเทศโลกเนี่ยเยอะ
อืม
เห็นแล้วก็น่าเวทนา ต่อให้รวยขนาดไหนใหญ่ขนาดไหน มันก็ไม่พ้นหรอกความตายอะตายแล้วก็เอาไปอะไรเอาอะไรไปไม่ได้
ครับ
สู้ฤาษีมานั่งหลับตาอยู่ในป่าไม่ได้ มันมีความสุขนะ เอาทองไหมฮะมันยังไม่เอาเลย ทางที่มันรู้หมดอะทองมีที่ไหนในโลกเนี่ยมันยังไม่เอาเลย เอามาก็เป็นโทษเปล่าๆ ก็ <laughs> ไม่เอา
ครับ คือ หนูทะเลาะกับพ่อแม่บ่อยนะครับหลวงตาแล้วก็มักจะอยู่บ้านไม่ค่อยได้คือมีเหตุต้องให้ ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำนะครับทีนี้มันจะมีวิธีการยังไงได้บ้างครับหลวงตา
มีสิหนีมาบวชเนี่ย ไม่เห็นยากเลย
ครับ
เอาทำไมอ่ะ
อืม
บวชปั๊บเนี่ยพ่อแม่เขาได้บุญตลอดที่เราบวชนะ เพราะว่าแล้วเราสวดมนต์แผ่เมตตามันแผ่ให้ใครอ่ะ บิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตนู้นถึงปัจจุบัน
ครับ
เขาจะแผ่อย่างเงี้ยทุกภพทุกชาติลองคิดดูดิไม่ใช่พ่อแม่ในยุคนี้ด้วยในอดีตก็ได้ด้วย
อืม
เขาไม่นึกถึงพ่อแม่ในยุคปัจจุบันนะ
ครับ
เขาย้อนไปถึงอดีตด้วย เพราะทุกคนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ มีสุขก็มีมีทุกข์ก็มีไง
ครับ
เราเป็นผู้มีประโยชน์เราต้องเข้าใจประโยชน์ไกลๆมันต้องทนหน่อยชาติเนี้ย
อ๋อ
ถ้าอยากเป็นใหญ่ก็ต้องทนไง
ต้องทน
อยากเป็นใหญ่อธิษฐานเป็นใหญ่แต่ไม่ทำมันจะไปได้หรือ
ครับ อืม
ได้แต่อธิษฐานน่ะแต่ไม่ทำ
ครับ
กูก็อธิษฐานทุกวันน่ะ <laughs> กูก็ไปเที่ยวทุกวันน่ะประมาณนั้นไม่ใช่
อืม
<laughs> ขอหลวงพ่อทุกวัน แต่ไม่สวดมนต์
ครับ
แล้วมันจะได้เหรอ
อืม
ได้อยู่นะตุ แต่ขอไง แต่ขอไม่ได้ไม่ได้ขอ
ครับ
แล้วมาบ่นแหละหนูขอหลวงปู่มาตั้งหลายปีไม่เห็นได้แล้วต้องพิจารณาตัวเอง <laughs> ขอแล้วทำอะไรประโยชน์ให้ตัวเองหรือเปล่า <laughs> หลวงตาเชื่อท่านนะ ตอนที่ไปฝึกกับท่านเนี่ย เชื่อตั้งแต่เริ่มแรกแล้วไปเรื่อยๆท่านบอกเองสวดมนต์นี่แหละ ถ้าเองไม่เลิกนะ ข้าวหัวเป็นประกันนะเองรวยแน่นอนเองคิดออกแน่นอนเลย
ครับ
ลองคิดดูนะตุ ตอนที่เป็นฆราวาสเนี่ย ไม่มีอะไรเลย มีบ้านอยู่หลังหนึ่งก็ขายแล้วก็บวช ตอนนี้มีทุกอย่าง แต่ไม่ใช่ของเรานะ เอามีทุกอย่างไงทุก
ครับพอหลวงตาเชื่อหลวงปู่
อยากนึก เอาก็เชื่อท่านเนี่ย
ครับ
คือมีทุกอย่างเนี่ยเรามีเหมือนกับเขาทุกอย่างแหละถ้าจากมีนะ แต่บางอย่างเราก็ไม่อยากมี เคยคิดนะตอนอยู่ที่ถ้ำเนี่ย คิดเรื่องเนี่ย ถ้าเราทำอย่างนี้เรา รวยภายใน2 ปีนะไอ้เงิน100 200 ล้าน300 ล้านเนี่ยเด็กๆเลย จริงๆตุ พ่อหลวงปู่คือใครไงหลวงพ่อคือใครหลวงตาเชื่อไง แต่ไม่เอาฮะ
อืม
ถ้ามีแล้วกูอยู่ไม่ได้ อ้าว ทรัพย์มันทับตายเคยเห็นนะทับตายมาหลายองค์แล้ว เพราะนั้นมีแล้วไปมีแล้วไปเนี่ย มีมาแล้วก็ไปอย่าเก็บอย่างตู้อย่าไปเก็บนะ ถ้าเก็บพอดูแล้วเฮ้ยมากแล้วเฮ้ย ไปดีไม่ไปดีนะเดี๋ยวเดือนหน้าไปประเทศไหนดีว่าโน่นเนี่ยไปเลยแหละเนี่ย
อืม
ถ้ามีก็หย่อนตู้เลย
ครับ
พุทธังสตังใส่ตู้ฮะ เฮงเฮงรวยรวย ธรรมังสตังใส่ตู้ โล่งแล้วไม่มีแล้ว
ครับ
จบ เวลาไม่มีเดี๋ยวก็จะมาแล้ว
เวลาสวดมนต์นะครับทำไมหนูเห็นภาพ คล้ายๆที่เขาว่ากุมารหรือบางครั้งก็เห็นเป็นภาพผู้หญิงแต่งตัวสวย เป็นชุดโบราณอะไรประมาณนี้ ทำไมถึงเห็นเพราะว่าหนูกลัวทุกครั้งที่เห็นเนี่ย
อาจจะเป็นเราก็ได้นะที่เห็นนะ เพราะเรามันเวียน memory เรานะถือจิตเรา memory อ่ะ คือกรรมที่เราทำในอดีตเนี่ย ทำกรรมอะไรไว้ก็เหอะมันจะอยู่ตรงนั้นแต่จิตเราเป็นตัวบันทึกอ่ะ <laughs> เข้าใจไหมตุสิ่งที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่เกี่ยวกับเราคือตัวเรา
ครับ
จะมันเห็นได้ยังไงถ้ามันไม่มีเมมไม่มีการบันทึกไว้ ยกเว้นอ่ะพวกเทวดาแถวนั้นหรือภูมิแถวนั้นเขาจะมองจะให้เราเห็น
ทำไมคนที่อยากเห็นมักไม่เห็นเนี่ยคนที่ไม่อยากเห็นก็เห็นเนี่ย
คนที่เห็นนะคือคนที่ไม่ค่อยอยากสวดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันก็เห็นเองหลวงปู่หลวงพ่อท่านบอกว่าเองอยากก็ไม่เห็น เองไม่อยากก็ไม่เห็นท่านบอก สิ่งที่เองเห็นน่ะเองอยู่กลางๆอารมณ์กลางๆอารมณ์ไม่อยากว่าจะอยากหรือไม่อยากเนี่ย แต่ถ้าเองเห็นบ่อยๆเนี่ย เองจะจำคลื่นตรงนั้นได้เข้าใจไหม คลื่นตรงที่เห็นบ่อยๆอ่ะมันจะจำในอนาคตเนี่ย เวลาอยากเห็นอะไรอ่ะเวลาสวดเนี่ยมันจะเข้าไปในอารมณ์ตรงนั้น มันจะเห็นยาวเลยตอนเนี้ย แต่ปัญหาอย่างเดียวเนี่ย เห็นแล้วก็ไม่สวดบางคนเห็นแล้วก็กลัวอะไรประมาณนี้มันก็เลย ไม่เห็นอีกแล้ว
การเห็นมีข้อดียังไงบ้างฮะหลวงตา
ก็ดีมันช่วยวิญญาณช่วยมนุษย์ช่วยอะไรได้นะ การเห็นนะเราสามารถจะเห็นภาพซ้อนของมนุษย์ ที่มันมีกรรมมีอะไรพวกนี้มีวิญญาณแฝงมีอะไรไหมวิญญาณมันคอยจะ กลั่นแกล้งอยู่เพราะมันเป็นเจ้ากรรมนายเวร ช่วยได้เยอะนะทุก
ครับ แล้วคนที่ไม่เห็นนะฮะ
คนที่ไม่เห็นก็ใช้การอธิษฐานเอา คนที่ไม่เห็นก็ ใช้ความเชื่อความศรัทธา อย่างหลวงตาไม่เห็นแต่หลวงตาเชื่อหลวงปู่ เพราะท่านมีบารมีเต็มและมาก ท่านบอกสามารถจะเอามาเป็นประโยชน์ได้คือท่านสอนหลวงตาว่าถ้าเองแผ่เมตตาเองทำอะไรเองนึกถึงข้าก่อนเลย ลำพังบารมีเองนะ มันน้อย มีคนเคยแผ่เมตตาให้ท่านนะลองแผ่เลย แผ่ปั๊บเนี่ย ถ้าคนสัมผัสได้มันก็เหมือนหิ่งห้อยเล็กๆเนี่ย เข้าไปในดวงอาทิตย์ใหญ่ๆอะ แผ่ไปได้เหมือนกันนะ เข้าไปในดวงอาทิตย์ใหญ่ๆนะทุก เราก็จำเป็นเราต้องนึกถึงท่านทีนี้มีความเชื่อเวลาเราไปไหนเราก็อธิษฐานเอาไง หลวงพ่อผมต้องการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ นี่คือพิสูจน์ว่าบารมีท่าน มีไหม จริงไหมอะไรพวกนี้
ครับ แล้วก็จะมีบางคนที่เขาไม่ได้สวดมนต์เลยแต่เขามักจะสัมผัสหรือเห็นนู่นนี่ทำไมเขาถึงเห็นได้ฮะ
โอ้ยคนไม่ สวดมนต์เห็นเยอะแยะไป
ครับ
เพราะในอดีตเขาก็เคยฝึกกันแหละ จริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยมีลางสังหรณ์ทุกคนนี่คือการเห็น ได้ด้วยความรู้สึกเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย มีลางสังหรณ์ทุกคน ชีวิตตัวเองกับชีวิตของญาติหรือพรรคพวกกันเนี่ย เรามักจะมีความรู้สึกล่วงหน้าบางเรื่อง นั่นคือลางสังหรณ์นี่คือการสัมผัสอนาคต เพราะอนาคตมันมาจากปัจจุบันและอดีต มันเป็นอนาคต มันไล่ๆกันไป
ครับ เรื่องของศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองแต่ละจังหวัดนะครับท่านเป็นใครท่านเป็นภูมิไหนท่านมีอายุเท่าไหร่ท่านจะเปลี่ยนองค์ไหม
เปลี่ยนนะทุก ศาลหลักเมืองส่วนใหญ่
ครับ
เป็นคน มีบุญแถวในเมืองนั่นแหละ หมายถึงว่าคนที่เป็นใหญ่เคยเป็นใหญ่แถวเมืองนะ เจ้าเมืองเก่าหรืออะไรพวกนี้ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ตำแหน่งของใคร ศาลหลักเมืองบางศาลเนี่ยเป็นพรหม ศาลหลักเมืองบางศาลนี่ก็เป็น โพธิสัตว์ด้วยเป็นพรหมด้วย เป็นเทวดาก็มี ศาลหลักเมืองที่เป็นผู้หญิงก็มี
อืม
ไป พังงาหรือไงเนี่ยตอนที่หลวงตาไปหลักเมืองนั่นเป็นผู้หญิงนะ เป็นเจ้าเมืองเก่า มีความผูกพัน ไม่ใช่มันก็เหมือนสมัยนี้ผู้ว่าก็เป็นผู้หญิงอย่างนั้นน่ะ คล้ายๆอย่างนั้นน่ะ เทวดา มันเป็นสองตำแหน่งบางที่ก็อยู่ดาวดึงส์ก็มียามาอะไรประมาณนี้แต่มาอยู่ที่หลักเมือง แต่บางองค์ก็เป็นพรหม บางองค์ก็เป็นพรหมด้วยโพธิสัตว์ด้วย
ครับ และการที่เราไปกราบไหว้หรือสวดมนต์ให้หลักเมืองต่างๆเนี่ย
เขาก็มีส่วนช่วยได้ตามกำลังที่เขามี ตามกำลังบุญที่เขามี
ครับ เราอยู่จังหวัดไหนเราก็ควรจะไปหาท่านนะ
ก็ลองดูไปอธิษฐาน ไปทำความรู้จัก
ครับ แต่หลวงตาไปครบทั่วประเทศแล้วนะ
ไม่มีประเทศไม่มีจังหวัดไหนไม่ไป
ครับ
จังหวัดที่ไม่มีศาล พระภูมิจังหวัดที่ไม่มีหลักเมืองก็คือ ลำพูน
อ๋อ
อุตรดิตถ์
ครับ
มีสองจังหวัดเนี่ย ไม่มี <laughs> ใครอยู่อุตรดิตถ์มั่ง หลักเมืองอยู่ตรงไหน <laughs> ใครอยู่ลำพูนมั่ง
ครับ
หลักเมืองอยู่ตรงข้างๆ พระธาตุหริบุญชัย
อืม
เขาเรียกว่าหมุดเมือง
ครับ
นอกนั้นก็มีหมดอ่ะ มีอยู่ที่หนึ่งโน่น จังหวัดอะไรที่ทางใต้อ่ะ ตอนที่ลงไปไม่มีหลักเมืองมีแต่สุเหร่าอยู่กลางเมืองอ่ะ สมัยนั้นเขายังไม่ได้ มีเหตุการณ์อะไรมาก สมัยที่ไปนะ
ครับ แต่ต่างประเทศไม่มีหลักเมืองนะหลวงตา
มันเป็นความเชื่อของคนในประเทศนะ
อ๋อ
ประเทศอื่นเขาไม่ความเชื่ออะไร
เหมือนศาลพระภูมิเนี่ยเราไปต่างประเทศก็ไม่มีเห็นศาลพระภูมินะ
ไม่มีฮะ เพราะเขาไม่ได้นับถือศาสนา
อืมครับ
ศาสนาเขามันไม่ได้ พูดถึงว่าเทวดาหรือพรหมอะไรพวกนั้น
อย่างนี้เทวดาและพรหมเนี่ย ในแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเนี่ยหรอกนะ
แต่ผู้ที่นับถือศาสนาเนี่ย ในสุวรรณภูมิเนี่ยมันมีทุกประเทศแหละ
อืม
ก็จะมีเทวดาทุกประเทศอะ
ครับ เพราะว่านางไม้นางตะเคียนอะไรพวกนี้ต่างประเทศไม่มีนะมีแต่เมืองไทย
มันไม่มีต้นตะเคียนทุ
ตะนงตานีเนี่ยนะ
ไม่มีต่างประเทศไม่มีบางประเทศหนาวๆไม่มี
โอ้ย อ๋อใส่สบายไม่ได้มันหนาวนะ
ใช่ มันอยู่ไม่ได้ไง
ต้องไป ครับ
คือมนุษย์เนี่ย
ครับ
เวลาตายก็ไปตามภูมินะ ภูมิทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยหรือในโลกเนี่ยมันไปจากมนุษย์เนี่ย จะเป็นผีอะไรก็ตามเมื่อของตาเนี่ยตอนที่ฝึกนะจะเป็นผีกระหังผีกระสือผีกองกอยผีนู่นนี่นั่น มันไปจากมนุษย์นะทุกไม่ได้ไปจากใคร
อืม
แต่เรามันข้ามช็อตไปแล้วมันสวดมนต์เนี่ย ถ้าสวดจริงๆเราไม่ต่ำกว่าพรหมนะ
ครับ ที่หลวงตาบอกว่าก่อนที่จะ รับประทานอะไรเนี่ยให้เราน้อมถวายหลวงปู่ก่อน
ท่านว่าถวายพระพุทธธรรมพระสงฆ์ถวายท่าน แล้วก็แผ่ ทำไมอ่ะ อย่าลืมว่าสัตว์ที่เรากินมันอาฆาตนะท่านบอกหลวงพ่อท่านอธิบายว่าเองแผ่ทำไม เองมองไปเนี่ยเองแผ่ความอาฆาตขึ้นอาฆาตของมันออก คือจิตเนี่ย ถ้าเองนึกถึงผู้มีพลังงานนึกถึงจักรพรรดินึกถึงข้าเนี่ย ผ่านเองเนี่ยไปที่คลื่นพวกเนี้ยมันไปทั้งหมดน่ะ เขาเกิดที่ไหนถ้ายังอยู่ที่ไปได้เนี่ยมันไปหมดละยกเว้นข้างล่างแค่นั้นเองท่านบอก เพราะว่ามันปรับขึ้นที่ไม่ดี
อืม
คือพลังงานที่ไม่ดีออกจาก ความโกรธความอาฆาตของมันน่ะ
ครับ
มันมีส่วนนะทุก พลังงานจิตไม่ใช่ธรรมดานะ บางองค์เนี่ยนะ บางคนเนี่ยนะขนาดเหล้าเนี่ยเขายัง เอาแอลกอฮอล์ออกได้เลยทุก
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
เนี่ยจิตเนี่ยฝึกเนี่ย ถ้าฝึกจริงๆนะ <laughs> เอาเหล้าไปให้ท่านเนี่ยเอาซื้อถ้าบอกเอ้ยไปซื้อเหล้ามาท่านก็กินเลยแต่ท่านไม่ได้กินเหล้า ท่านกินน้ำ เวลาลินให้เราเอามันน้ำเนี่ย
ครับ
ท่านแยกออกได้ยังไงอ่ะ
โอ้
ใช้พลังจิตล้วนๆเลย บางองค์สมัยก่อนเนี่ยขอน้ำมนต์ท่านเนี่ยบอกไปตักนู่นนะ ไปตักเอาริมน้ำนู่นตะลิ่งนู่น
ครับ เป็นน้ำมนต์เลย
เนี่ยถ้าเกิดจากฐานที่เราฝึกทุกวันนี่แหละ เนี่ยที่เราฝึกสวดมนต์ทุกวันเนี่ย มันไปกับเราด้วยนะตลอดภพชาติข้างหน้านู่นน่ะ ในอนาคตเราทำมั่งไม่ทำมั่งในชาติเนี้ยมันตามไปอีกอ่ะ มันจะไปที่ไหนสมมติภพทั้งสามอยู่แถวนี้แหละเองก็ต้องฝึกต่ออยู่แล้วท่านบอก เนี่ยขี้เกียจมั่งไม่ขี้เกียจมั่งเนี่ย <laughs> ถ้าขยันหน่อยก็โอเคแล้วเองก็ไม่เกิดแล้วท่านบอก
ครับ
สุดยอดนะจิตเนี่ย เพราะนั้นฝึกไปเถอะ
อืม
อย่างน้อย ไม่ให้เราเป็นทุกข์ อย่างน้อยๆก็ ทำให้เราอายุยืนแก่ช้าโรคน้อย จริงนะ โรงพยาบาลไม่ต้องไปเข้าหรอก คนที่ฝึกจริงๆนะถึงป่วยเนี่ยก็หายเร็ว
ครับ
ประโยชน์แท้ๆเลยนะเนี่ยที่มาบอกให้สวดมนต์เนี่ย จริงๆสวดทุกครั้งมันก็ห่างจากความรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วแล้วจิตมันสว่างขนาดไหนรู้หรือเปล่า ยิ่งคนทำบุญมาเยอะแยะเนี่ยนะตอนที่สวดนะบุญเข้าตลอดนะ
เพราะที่หลวงตาบอกว่าเราจะกินอะไรเนี่ยให้เราให้หลวงปู่กินก่อนใช่ไหมฮะ
สมัยก่อน
ครับ
ตอนที่หลวงฝึกใหม่ๆ
อืม
คือหลวงตาอยากให้จิตเราเนี่ยตัวเราเนี่ย มีความคุ้นเคยกับหลวงพ่อไง
ครับ
เวลาเรานอนเราก็นึกไปที่วัดสแก
อ๋อ
ไปนึกถึงเสนอหน้าที่ท่านก็ไปนั่งสมาธิจากคุณนอนที่บ้าน
ครับ
บางทีเวลาหลับไปเราก็เหมือนกับเราไป เวลาจะกินก็ถวายท่านก่อนไง เวลาจะทำอะไรก็บอกท่านไง
อืม พอเขาถามว่าหนูว่ากินข้าวสามมื้อแต่หลวงปู่อะฉันมื้อเดียวแล้วหนูอ่ะให้หลวงปู่กินตอนเย็นได้ไหมเนี่ย
ในโลกวิญญาณไม่มีมื้อหรอก มันมื้อเดียวมันแหละ คือความผูกพันมันไม่ได้เกี่ยว
อ๋อนึกเป็นสายใยนะฮะ
ใช่
ครับ
ต้องการสายใยเรากับท่านน่ะแน่นขึ้นน่ะมันก็ต้องนึกบ่อยๆไง
โอ้ อารมณ์ดีมีส่วนให้โชคดียังไงฮะหลวงตา
อารมณ์ดีไปไหนก็ดีนะฮะถูก คนอารมณ์ดี อยู่ที่ไหน ก็ดีฮะ ผีก็อยู่ใกล้ คนเห็นก็รู้สึกดีอ่ะ
ครับ
<laughs> จริง
อืม
ยิ่งคนที่เคยผูกพันกันมาในอดีตเนี่ยเวลามีทุกข์มันเห็นมันก็รู้สึกดี รู้สึกดีฮะ
ครับ คือเราอารมณ์ดีเนี่ยคลื่นดีหรือสิ่งดีๆมันก็พร้อมเข้ามาตอนนั้นเนี่ย
เราอารมณ์ดี เราเป็นผู้ที่มีประโยชน์กับตัวเองยังไม่พอ ยังมีประโยชน์กับวิญญาณและมนุษย์ มนุษย์นี่เป็นทุกข์เนี่ย มันจะนึกถึงเราไหม
อืม
พอนึกถึงเราเนี่ยคลื่นของความทุกข์ที่มันมีอยู่ มันก็โดนผลักดันไปเพราะคลื่นที่เราไปเนี่ยมันไปพร้อมกับหลวงปู่พร้อมกับจักรพรรดิ
ครับ
อย่างตู้สวดจักรพรรดิแน่นๆเนี่ยนะพูดถึงเป็นสายใหญ่เยอะๆเนี่ยนะ
ครับ
เวลาใครมีทุกข์เนี่ยนึกถึงท่านเนี่ย มันลืมความทุกข์ไปเลย บางทีมันลืมไปเลย เพราะคลื่นตรงนั้นไปที่จิตตุแล้วไปที่ธาตุตุ แล้วมันก็ดึงคลื่นที่ดีขึ้นมา จิตเนี่ยเวลาเรานึกอะไรมันไปอย่างนั้นคลื่นนั้นก็มาเวลาเรานึกถึงความทุกข์ในอดีตทำไมน้ำตาไหลล่ะ
มันก็ไปดึงคลื่นนั้นมา ครับ
เราไม่ใช่ควายนะ เคี้ยวเอื้องอารมณ์ไม่ดี
อืม
นึกถึงของดีๆดิ สิ่งที่ตัวเองทำไม่ดีๆกันนึกมาดิ
อ๋อ
มันก็จะเกิดความเคยชิน
ครับ
ถ้าชินความดีแล้วโตเลยคิดว่าความไม่ดีมาเนี่ยมันจะรับไหมเอา
อืมไม่อะ
มันไม่รับ
ครับ
เพราะมันรู้รสแล้วว่าไอ้ความไม่ดีมันเป็นยังไงมันก็จะหลีกมันก็จะหนีไง
อืม
มันง่ายๆไม่ใช่ยากหรอกพูดถึง จะไปทำอะไรง่ายๆให้มันยาก
ครับ
จะไปฝึกกรรมฐานต้องโอ้ต้องรออีก5 วันเดี๋ยวกูจะไปวัดแล้ว <laughs> ไม่ใช่ พอจะฝึกก็ฝึกเลย
แล้วอารมณ์ดีเนี่ยเช่นถ้าเกิดเราดูตลกแล้วเราอารมณ์ดีขำหัวเราะกับ
ไอ้นั่นมันโกหก
คำว่าอารมณ์ดีในความหมายของหลวงตาเป็นยังไงฮะ
อารมณ์ดีคืออารมณ์ที่ดีอยู่ในคลื่นที่ดี
คลื่นที่ดี
ใช่
ไม่ใช่ว่าต้องขำหัวเราะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่ อารมณ์ดีคืออารมณ์เบา อารมณ์ดีคลื่นของไตรสรณาคม
เบา
คลื่นของจักรพรรดิคลื่นของพรหมวิหาร คือเอามันเป็นประโยชน์ได้อะตุ๊ก
ครับ
เนี่ยที่เราสวดมนต์เนี่ยมันเป็นประโยชน์ได้ เห็นเลยนะ เผลอๆพวกกันเนี่ยมันฝันเห็นเราด้วย ฝันเห็นไม่พอฝันว่าเราไปบอกเลขมันด้วย
ครับ
เพราะมันกำลังจะมีโชคพอดีนะ ดีไหมล่ะตัวว่า
ครับ
ลองสวดมนต์ดิสวดไปบ่อยๆเรานึกถึงเพื่อนเนี่ย เพื่อนซีกันนะ เดี๋ยวที่มันจะฝันเห็นเราไหม ทดสอบหรือทดลองพิสูจน์ไง ทีหนึ่งที่สองก็ลุกขึ้นมา แล้วก็สวดกันนึกถึงมันกำลังนอนอยู่นะ <laughs> มันไม่รู้หรอก เพราะเวลามันนอนมันไม่รู้หลับเมื่อไหร่หรอก
ครับ
ตอนมันนอนเนี่ยคลื่น มันปกติ แต่ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันคิดอะไรไม่รู้มันจะไม่เข้า
ครับ เพราะอย่างเวลาที่มีคนฝันถึงเราเนี่ยครับเขาก็จะสงสัยว่าเราไปหาเขาจริงๆไหม หรือว่า
ก็ฝันจริงๆไหมล่ะ
เหมือนอย่างคนฝันถึงหลวงตาฮะเขาก็จะสงสัยว่าหลวงตาไปมาหาหนูจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ย
จริงไง ทำไมไม่จริงอ่ะไม่จริงจะฝันจริงๆเหรอ
อ๋อ
เอาใครมีแฟนบ้างเนี่ยในเนี้ย คืนนี้วันไหนหวยออกผัวนอนหลับกับเป่าหัวเลย เพียงเพียงไปกองสลาก หลวงปู่พายคนนี้ไปกองสลากหน่อย เอาตัวตรงๆนะหลวงปู่ว่างั้น
ครับ
ลองดูดิ
อ๋อ
ปัญหาว่ามันยังไม่หลับเลยไปเป่าหัวมัน
แล้วเป่าอย่างนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับแฟนนะเรานะ
เช้ามานะดูอาการไหม มันจะฝันไปไหน
อ๋อ
ก็แอบถามมันเลยมันฝันได้เลขว่าเมื่อคืนเนี้ย ตอนเขาหลับนะคลื่นจิตเขา ไปไม่แน่นอนเนี่ย เขาบังคับไม่ได้
อืม
แต่ถ้าอยู่ยังไม่หลับเนี่ย คลื่นก็ไปโน่นไปเนี่ยมันเจาะไม่เข้าเข้าใจไหม
โอ้
ยกเว้นเขาสวดมนต์
ครับ
สวดมนต์กับเราเนี่ยเราอธิษฐานได้
อย่างนี้สมมติว่าตี 3แฟนหลับสนิทเราลุกขึ้นมานั่งสวดมนต์แผ่ให้แฟนเนี่ยนะ
ถูก
แล้วมันตื่นมาสะดุ้งมันตกใจเราสวดมนต์ให้มันหรือว่ามันเราเล่นของใส่มันหรือเปล่านะ
มันไม่รู้หรอกว่าส่วนในใจ
<laughs> โอ้
อ้าวก็ทดลองดูไง
ครับ
นี่เพิ่งบอกวันนี้นะเนี่ย
โอ้โห
ไม่ได้บอกนานแล้วเมื่อก่อนเคยบอกแล้วนานแล้วเลยลืมไป แต่วันนี้มาที่นี่ไม่ลืม
อืม ครับ